คุณรู้หรือไม่ หนึ่ง แคลอรี่ไม่เท่ากับ หนึ่ง แคลอรี่ นั่นเป็นเพราะคุณภาพของอาหารที่คุณทาน แม้ในอาหารที่มีแคลอรี่เท่ากัน แต่เป็นอาหารที่มาจากพลังงานสกปรก จะเผาผลาญได้ไม่ดีเท่ากับอาหารที่มาจากพลังงานสะอาด อาหารพลังงานสะอาด ช่วยลดการสะสมของไขมัน และเพิ่มการเผาผลาญในร่างกาย วันนี้คุณจะเลือกได้ว่า หนึ่ง แคลอรี่จะไปสะสม หรือ หนึ่ง แคลอรี่จะไปเผาผลาญ ด้วยหลักการอาหารพลังงานสะอาดจาก Deep Marine Whey Deep Marine Whey คือศูนย์ให้คำปรึกษาแนะนำด้านโภชนาการ ดูแลสุขภาพและควบคุมน้ำหนัก โดยมีเครื่องมือเป็นอาหารพลังงานสะอาด แหล่งอาหารพลังงานสะอาดมาจากไหน คาร์โบไฮเดรตคุณภาพสูง โปรตีนคุณภาพสูง และไขมันคุณภาพสูง คาร์โบไฮเดรตคุณภาพสูงได้แก่ อาหารที่มีดัชนีน้ำตาลต่ำ ใยอาหารสูง ธัญพืชที่ไม่ขัดสีหลากหลายสายพันธุ์ โปรตีนคุณภาพสูง ได้แก่ เวย์โปรตีนเข้มข้น ผสมคอลลาเจนจากปลาทะเล และผลิตจากไขมันคุณภาพสูง ได้แก่ อาหารที่มีกรดไขมันอิ่มตัวต่ำมาก มีโอเมก้า ไนน์ สูง และมีโอเมก้า สาม และ หก ในสัดส่วนที่สมดุลกัน ทั้งหมดนี้จะส่งผลต่อสุขภาพของคุณในการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน ลดระดับฮอร์โมนอินซูลิน ลดระดับน้ำตาลในเลือด เพิ่มการทำงานของไทรอยด์ฮอร์โมน ลดการสร้างไขมันใหม่ เพิ่มการเผาผลาญไขมันเก่า ลดมลพิษในเซลล์ และเพิ่มมวลกล้ามเนื้อ ดังนั้น ถ้าไม่เริ่มต้นด้วยอาหารพลังงานสะอาด คุณจะไม่มีทางลดน้ำหนักได้ แม้จะลดปริมาณอาหารลงแล้วก็ตาม ขอแนะนำเมนูสุดพิเศษ อาหารพลังงานสะอาดจาก Deep Marine Whey ประกอบด้วยอาหารมื้อหลัก มื้อรอง รวมทั้งเครื่องดื่มหลากหลายรสชาติ เพื่อให้คุณดูแลรูปร่างได้อย่างไม่มีเบื่อ อาหารมื้อหลัก ทานซุปหรือเครื่องดื่มเวย์มารีนดริงก์คู่กับขนมปัง และผลิตภัณฑ์ทาขนมปังชนิดต่างๆ หอมอร่อย รสกลมกล่อม อิ่มนาน ทำทานเองได้ง่าย มีให้เลือกหลายรสชาติ ของว่างระหว่างมื้อ เพื่อไม่ให้คุณหิวในช่วงสายและบ่าย เรามีขนมเพื่อสุขภาพแสนอร่อย ไม่อ้วน อุดมด้วยคุณค่าเวย์โปรตีนเข้มข้น ไขมันต่ำ ใยอาหารสูง เลือกทานเป็นอาหารมื้อรองแก้หิว มีหลายรสหลากรูปแบบให้ท่านเลือกได้ตามชอบ เครื่องดื่มหอมอร่อยรสชาติโดนใจ เต็มเปี่ยมด้วยคุณค่าจากเวย์โปรตีนเข้มข้น ใช้ซูคราโลส เป็นสารให้ความหวานแทนน้ำตาล ผลิตจากชาคุณภาพ และเมล็ดกาแฟพันธุ์ดี และสมุนไพรที่ผสมเข้ากันอย่างลงตัว การทานอาหารในกลุ่ม Deep Marine Whey นอกจากจะช่วยลดน้ำหนักแล้ว ยังสร้างความงาม ความอ่อนเยาว์ รวมทั้งเสริมสุขภาพให้กับคุณและคนที่คุณรัก ดีฟมารีนเวย์ อาหารพลังงานสะอาดสำหรับคนรักสุขภาพ